สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ แนวโน้มอีกสิบปีไม้พยุงไทยจะถูกลงไหมครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นเกร็ดความรู้และสาระ เกี่ยวกับเรื่องพยุง อีกสิบปีเนาะท่านผู้ชมว่ามันจะถูกลงหรือเปล่า เนื่องจากมีผู้ ปลูกต้นไม้ กันเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมต้นไม้เศรษฐกิจที่ ได้รับแจกจ่ายจากสถานีเพาะชำทั่วประเทศตั้งหนึ่งร้อยสิบหกแห่งนะครับแล้วก็ บางจังหวัดมีสองสถานีบางจังหวัดมีสามสถานี นะครับอย่างน้อยก็มีหนึ่งสถานีครับท่านผู้ชม ที่แจกจ่ายให้กับท่านผู้ชม ที่สนใจอยากจะปลูกต้นไม้กันทั่วประเทศเลย แต่กระนั้นก็ยังไม่พอครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบางส่วนก็ ไม่ได้รับแล้วก็ไปหาซื้อกล้าไม้ตาม ร้านต้นไม้ทั่วไป แล้วก็ทาง ร้านต้นไม้หรือว่าเกษตรกรที่เพาะชำกล้าไม้ขายนะครับก็ รู้สึกว่าจะขายดับขายดีนะครับแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างแพงเลยทีเดียว แต่ท่านผู้ชมก็อยากทราบใช่ไหมครับว่าอีกสิบปี ไม้พยุงไทยจะถูกลงไหมนะครับ นายรักต้นไม้จะ เรียนท่านผู้ชมให้ทราบนะครับว่า มันไม่ถูกลงหรอกครับท่านผู้ชม ไม่ถูกลงอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เท่าที่มีอยู่ครับท่านผู้ชมเท่าที่มีอยู่ เรายังไม่เคยได้สัมผัสกับมันเลยนะครับว่า สัมผัสกับไม้ชนิดนี้เลยว่ามีความ สวยงามแล้วก็มี มาทำอะไรได้บ้างเยอะแยะมากมายเนี่ยเรายังไม่ ยังไม่ได้มีเครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือนเราเลย ตั้งแต่สมัยก่อนที่เราเคยมี ไม้จิ้มฟัน หรือว่าสากกระเบือยันเรือรบอะไรประมาณนี้นะที่เขาใช้สำนวนไทยนะครับที่บอกว่า สากกระเบือยันเรือรบนะครับ ไม้พยุงของเรายังไม่มี ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบครับท่านผู้ชมอันนี้พูดให้ขำๆเนาะ แต่นะครับที่นายรักต้นไม้ได้เคยใช้ครับท่านผู้ชม เป็นตะเกียบนะครับตะเกียบไม้พยุงนะครับเอามาทำเป็นตะเกียบเอามาทำเป็นสากนะครับอันนี้ก็ เอามาทำเป็นด้ามมีดอะไรพวกนี้เนาะที่เอามาใช้ ในงาน เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับเครื่องใช้ไม้สอยแต่ ก็เป็นไม้ที่ไม่ถูกกฎหมายนั่นเองเป็นไม้ที่ สมัยตั้งแต่เป็นไม้หวงห้ามครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นไม้ไม้ที่ลักลอบตัดมาเนาะแต่ที่เป็นไม้พยุงที่เราปลูกจริงๆครับท่านผู้ชม ยังไม่มี เกษตรกรท่านไหนได้เอามา ขายแล้วก็เอามาให้ เราได้เชยชม กันอยู่ในตลาดเนาะฉะนั้นอีกสิบปีครับท่านผู้ชมที่เราปลูกอยู่นี้พยุงของเราก็ยังไม่มีแก่นนะครับแล้วก็ อีกยี่สิบปีที่เราลงมือปลูกณปีนี้นะครับถึงจะมีแก่นแต่นั้นก็ไม่ได้ความหมายว่าได้ไม่ไม่ได้หมายความว่า <laughs> ขออภัยครับ จะ ตัดหรือโค่นลงมาขายแล้วก็ทำให้ราคาถูกลงนะครับอันนี้ ท่านผู้ชมสบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าเป็นอีกสิบปีนะครับอีกยี่สิบปี ก็ยังไม่ถูกลงครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ ลงมือปลูกวันนี้นะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลัง สนใจในการที่จะปลูกไม้พยุงและไม้ชนิดอื่นด้วยที่เป็นไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับก็ไม่มี ทางที่จะถูกลงนะครับ <coughs> ครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นลงมาในด้านล่างนี้ด้วย วันนี้นายรักต้นไม้ต้องขอลาจากท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ